พ่อข้าขยับได้แล้ว
มุกวายุอยู่ในตัวหวนจู
ฮะ
หวนจูคงจะหยดเลือดลงบนผ้าและทิ้งเอาไว้เพื่อช่วยพวกเราแน่ๆเลย
อ๋อ อ๋อ
เร็วเข้า
โอ้เร็ว
รีบเอาผ้าให้พวกเรา
เร็วสิเร็วเอาผ้าให้พวกเรา
เร็วเข้า
เร็ว
รีบเอามาสิเร็ว
เร็ว เร็วสิ
อ๋อได้
เออ
ฮะอ๋อ
เออเออเออ
โอ้
เร็วเข้ามา
กล้าแอบช่วยพวกมันไป นี่คือจุดจบของเจ้า
พวกเขาผ่านด่านได้แล้ว
เป็นศัตรูกับข้าจะต้องมีจุดจบแบบนี้ฮ่า
ฆ่าข้าซะเถอะ
ข้าจะให้เจ้าพาไปในถ้ำสมบัติ
ข้าไม่ช่วยเจ้าหรอก
ถ้าช่วยเพื่อนเจ้าอีก ข้าจะขังเจ้าให้ตายอยู่ในถ้ำนี้
ฆ่าข้าสิฆ่าข้าเลย
โอ้โห ด่านนี้ผ่านยากจริงๆมีอะไรสารพัดไปหมดมีแต่พระอริยะเท่านั้นที่จะผ่านได้นั้นเนี่ยโอ้โห
อืม
ยังดีที่หวนจูช่วยเราเอาไว้เราจะได้ผ่านด่านมาได้
เอ๊ะพ่อแม่ทำไมเมื่อกี้ท่านร้องไห้ได้ล่ะ
เออ ไปถามพ่อจะเถอะ
แม่เจ้าไม่บอกพ่อก็บอกไม่ได้อะ
เป็นภาพลวงตาอย่าจริงจังนักเลย
ข้ารู้แล้วข้ารู้นะ
เอาละเอาละเอาละเลิกพูดเรื่องนี้เถอะยังต้องรีบไปช่วยหวนจูอีกไป
โอ้ ในที่สุดก็เจอถ้ำสมบัติ <laughs> รีบเข้ามาเร็ว มา ไปหารวงข้าวทองมาให้ข้า ไป เปิดมันอยู่นี่เลย ไม่มีอะไรนี่นะอันต่อไป ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ทำไมมันถึงเปิดไม่ออกอะเนี่ย เอาเปิดสิ เปิดมาออกมา อยากตายอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ยอมหรอก อ๋อ ดี ก็จะผ่านด่านมาตั้งเยอะ ในที่สุดก็มาถึงที่ตายไปตายซะ
ไม่ต้องพูดมาก วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้าแล้ว
ทำปากดีไปเถอะ ดูสิว่าเจ้าจะแน่สักแค่ไหน เฮ้ย
พวกเราระวัง
หลบแล้ว
เฮ้ย
มาทางนี้แล้ว
จะเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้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 
เฮ้ย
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 นี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ท่านแม่
เอ้ยไม่เสี่ยงดีกว่า
เกิดอะไรขึ้น
เว้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ ว่าย
เฮ้ย เฮ้ย ลูกพ่อเร็ว เฮ้ย
เยี่ยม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  โอ้โหยอดไปเลยยอดไปเลยหัวจู ลูกกูทำไม่เป็นไรนะ
กำตามสนองมันแล้ว
คนตายเพราะเงินถ้าไม่เพราะมันโลภอยากได้แต่รวงข้าวทองก็ไม่ต้องมีจุดจบแบบนี้
นี่เป็นลิขิตฟ้าแล้ว
ธรรมะย่อมชนะอาธรรมอยู่แล้ว
อย่าพูดมากอยู่เลยไปดูกันว่ารวงข้าวทองคืออะไร
แต่รวงข้าวทองเก็บไว้ที่กล่องไหนกันแน่ไม่มีใครรู้ จะหาให้เจอคงใช้เวลานานมาก
ถ้าไม่เพื่อรักษาตาของหวนจูข้าจะเสนอว่าถ้าหาเจอแล้วก็ให้เผามันซะ
ทำไมล่ะเราอุตส่าห์มาหาอย่างยากลำบากอะ
ของอย่างรวงข้าวทองน่ะ ถ้าคนอย่างมังกรสามหัวหามันเจอ ในใต้หล้าน่ะ คงไม่มีวันสงบสุขแน่
ข้อเสนอของอานิวดีมาก ถ้าตาคู่นี้ของข้าสามารถแลกกับความสงบสุขได้ ข้าก็ยินดีแลกมัน หวนจู เจ้าคิดได้อย่างนี้ ถือว่ายิ่งใหญ่นัก แต่ข้าว่าเรา หารวงข้าวทองให้เจอ รักษาตาเจ้าก่อน ค่อยเผามันก็ยังไม่สายนะ ไม่ต้องลองแล้ว อีกอย่างกล่องเนี่ยมีตั้งเยอะแยะ ไม่รู้ว่ารวงข้าวทองซ่อนอยู่ที่กล่องไหน ต่อให้ได้มา ก็ไม่แน่ว่าจะรักษาตาของข้าได้ ถ้าเป็นสิ่งที่ชะตากำหนดไว้ ข้าก็ไม่เสียใจหรอก
โอ้โห
พี่หวนจู
หืม
เอามันไปรักษาตาหวนจูเถอะ
แม่
โอ้เฮ้ย
เอารวงข้าวทองมาให้ข้า ไม่งั้นข้าจะฆ่านางซะ
เนอะ
จะทำอะไรแม่ข้านะ
ไม่ ถ้าให้มันไปจะมีภัยไม่จบสิ้นไม่ต้องห่วงข้า
อย่าทำอะไรนางนะ ข้าจะให้เจ้า
เจ้ากระทิงอย่านะ
ข้ากับลูกจะเสียเจ้าไปไม่ได้
พ่อ
อ๋อ เอ๊ะ อืม
แม่
โอ้โหโอ้โห
รีบไปไม่ต้องห่
วงข้า
อ๋อ
ฮะ อ่ะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เออเอา
อ๋อระวัง โอ้
ฮะ แม่ พ่อ
จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
รวงข้าวทองน่ะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ พลังชั่วไม่อาจควบคุมได้หรอก
พ่ออย่ามัวพูดอยู่เลย รีบหารวงข้าวทองให้เจอรักษาตาพี่หวนจูเถอะ
อืม
ฮะ
ฮะ อ๋อ
ฮะฮะโอ้ โอ้ ฮ่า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 
พี่หวนจูมองเห็นข้าไหม
โอ้
หวนจู มองเห็นไหม
เฮ้ย อ๋อ อ๋อแค่ตาคนจะรักษาไม่ได้นี่มันของเฮงซวยชัดๆเลย
ไม่เป็นไรหรอก ข้าเคยชินแล้วล่ะ ตามองไม่เห็นเนี่ยไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญที่สุดคือใจข้าสว่าง รู้ว่าทุกคนหวังดีกับข้า
อืม
ถึงรวงข้าวทอง จะรักษาเจ้าไม่ได้ แต่หวังว่ามันจะช่วยผู้คนได้
ใช่ ส่วนตัวไม่สำคัญ ส่วนรวมสำคัญกว่า
<laughs> ลูกพี่ เข้าใจที่หวนจูพูดมาฮะ
เป็นคนไม่ควรเห็นแก่ตัว
ลูกของเราเนี่ย โตแล้วจริงๆนะ
<laughs> ลูกพ่อ ภาระใหญ่พ่อมอบให้เจ้า แค่โบกรวงข้าวทองทุกบ้านเก็บเกี่ยวดีใต้หล้าเป็นสุข
ไปไป พระ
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 โพธิสัตว์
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 กวน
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 อิ
อิม
อิม
ม
พระโพธิสัตว์ ท่านทราบไหม เราตามหาท่านลำบากแค่ไหน
ข้าย่อมรู้ดี
พระโพธิสัตว์ ท่านเคยบอกว่าแค่หารวงข้าวทองเจอจะสำเร็จเป็นเทพเซียนได้ทำไมของสิ่งนี้แค่ตาพี่หวนจูจะรักษาไม่ได้ล่ะ
หวนจูตอนนี้เจ้ามองอะไรไม่เห็นใช่ไหม ถึงจะมองอะไรไม่เห็นแต่รู้ว่าครอบครัวอั้งไห้ยี้เคยเสียสละเพื่อข้ามา ผ่านอันตรายมากมาย ถึงรักษาตาข้าไม่หาย แต่ว่าได้รวงข้าวทองมาช่วยให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขเท่ากับโชคดีมากแล้ว เจ้าไม่โทษฟ้าเหรอ ถ้าคนบนโลก ขี้เกียจรักสบาย เฝ้าแต่หาประโยชน์ใส่ตนไม่ยอมเสียสละ แล้วผู้คนมากมายจะเป็นสุขได้ยังไงล่ะ นึกไม่ถึงว่าหญิงเก็บไข่มุกคนหนึ่งจะรู้จักคิดได้ถึงขนาดนี้ ข้ารู้แต่ว่าทุกอย่างฟ้าได้จัดการเอาไว้แล้ว หากเอาแต่แค้นเคืองไม่สู้เอาชีวิตที่เหลือทำในสิ่งที่พรุ่งนี้ควรจะทำดีกว่า
ถึงอย่างนั้นก็ยัง อยากขอพระโพธิสัตว์เมตตาช่วยหวนจูด้วยเถอะ
ลิขิตฟ้าเช่นนี้นี่เป็นชะตาของนาง แต่ว่าหวนจูเป็นคนดี วันหน้านางจะพบวาสนาไม่น้อย อานิว ข้าผ่านความลำบากมามากยังมีชีวิตรอดถึงวันนี้ ก็ถือเป็นเมตตาของฟ้าแล้วอย่าขอร้องเพื่อข้าอีกเลยนะ อั้งไห้ยี้เจ้าล่ะ ผ่านเรื่องมามากมายได้เรียนรู้อะไรบ้าง
สิ่งโง่เขลาอดีตเอาแต่ใช้ฤทธิ์กับความโง่ก่อควรไปทั่วฟ้าดินจนเทพโกรธแค้นถ้าไม่เพราะท่านคอยชี้แนะ 3,000 ปีให้หลังคงจะกลายเป็นมังกรสามหัวอีกคนอย่างแน่นอน
พระโพธิสัตว์โปรดอภัยที่ลูกข้าไม่รู้ความ ถ้าเขาทำอะไรผิดเพราะข้าเป็นแม่อบรมไม่ดี ถ้าท่านจะลงโทษได้โปรดลงโทษข้าเถอะ
เพราะข้าไม่เป็นแบบอย่าง ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อให้ดี และไม่ได้เป็นสามีที่ดีด้วย
เอาล่ะผู้เจ้าลุกขึ้นเถอะ คนเราต้องผ่านความเป็นความตายถึงจะรู้ตื่น ครั้งนี้อั้งไห้ยีออกตามหาพ่อเดิมเพื่อวัดพื้นฐานใจเขานึกไม่ถึงจะช่วยเจ้าสองคนพิสูจน์รักแท้ได้อีกด้วยเท่ากับพิสูจน์วาสนาที่ไม่อาจแยกจากของเจ้า อั้งไห้ยี้ครั้งนี้เจ้ารู้ตื่นได้เรียกว่ายังไม่สายเกินไป
พระโพธิสัตว์ ข้ายังมีเรื่องขอร้อง ท่านรับข้าเป็นศิษย์ติดตามบำเพ็ญกุศลได้ไหม
ลูกแม่ แม่ แม่ไม่อยากจากเจ้าไปนะ
ลูกของเราโตแล้ว คงอยู่กับเราตลอดชีวิตไม่ได้หรอก ไม่ทราบว่าพระองค์จะ รังเกียจลูกของข้าไหม
ข้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมุ่งใฝ่ธรรมะขอให้ทรงสนับสนุนด้วย
อั้งไห้ยี้เจ้ามีรากปัญญาเป็นผู้ที่จะสำเร็จทำได้ ในเมื่อเจ้าใฝ่ความดี จงมาเป็นกุมารเทพข้างกายข้าเถอะ
ขอบคุณพระโพธิสัตว์
ลูกพี่ ข้าคงคิดถึงลูกพี่เมื่อลูกพี่ไปแล้วข้าตัวคนเดียวทำยังไง
จะตัวคนเดียวได้ยังไงเจ้ายังมีพ่อกับแม่ข้าแล้วก็พี่หวนจูพวกเขาจะทิ้งเจ้าได้ยังไง
พวกเขาจะเหมือนลูกพี่ได้ยังไงเราจะสนิทกันแค่ไหนก็ไม่สู้เหมือนลูกพี่หรอกนะจริงไหม
ต้าจี เจ้าจะกลับไปเป็นเซียนแล้ว วันหน้าโอกาสจะเจออั้งไห้ยี้ก็มีไม่น้อย
โอ้โหขอบคุณพระโพธิสัตว์
นี่กลับไปเป็นเซียนอะไรน่ะ
ลูกพี่ลืมแล้วเหรอข้าก็คือม้าตัวนั้นไง
เจ้าคือไพหมาเวินเหรอ
ใช่ข้าเคยบอกแล้วท่านวาสนาดีเจอร้ายจะกลายดีมีคนอุปถัมภ์ตลอดผู้อุปถัมภ์คนนั้นก็คือข้า
นี่เจ้าบ้าไพหมาเวินข้าอุตส่าห์ลำบากตามหาเจ้าคิดว่าถูกปีศาจกินไปแล้วให้ข้าตอบแทนเจ้าด้วยหมัดก็แล้วกันข้าจะต่อยเจ้าข้าจะต่อยเจ้าอย่านี้
ไม่เอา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 
ในที่สุดก็ได้กลับบ้าน แล้วรู้สึกดีจัง ช่วงก่อนผ่านเรื่องมามากมาย ข้ารู้สึกว่าเหมือนความฝันเลย
เจ้าไม่ต้องกลัวหวนจูต่อให้เป็นความฝันก็เป็นฝันดี เจ้ากระทิงแม้จะไปแล้วแต่ก็ยังมีข้ายังมีลุงชีผู้ใหญ่บ้านหัวตั้งเหนียงพวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีของเจ้า
ข้าจะกลัวได้ยังไงล่ะ ข้าเกิดและโตที่นี่ ในนี้น่ะชามทุกใบแก้วทุกใบข้าก็คุ้นเคยดีนะ ต่อให้ต้องใช้ชีวิตที่นี่คนเดียว ก็ไม่มีปัญหาหรอก
ฮะเสียงอะไรฮะ อ๋อ นี่หวนจูข้างนอกคึกคักจังมานี่มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้มา
ข้าไม่ไปหรอก
ฮะ
ยังไงก็มองไม่เห็น
อ๋อคือ
ยินดีกับพวกเขาตรงนี้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เอาเลยเลยเลย
เฮ้ย
มาเลยมาเลย
ความเสียใจของข้าก็คือไม่อาจรักษาตาเจ้าให้หายคิดว่าเจ้ากระทิงเจอรวงข้าวทองแล้วจะรักษาตาของเจ้าได้ เฮ้ย
ข้าดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้จริงๆนะ ห้องของข้าอยู่ตรงนี้ส่วนห้องครัวอยู่ข้างนอกตรงนี้ก็เป็น
ไอ้นี่เจ้าโถ่ย
ข้านี่ไม่เอาไหนเลย
อย่าฝืนเลยใจร้อนยิ่งไม่ได้ค่อยๆนะ เอ้ย เฮ้ยที่ผ่านมาข้าก็เห็นเจ้าเหมือนลูกสาวถึงตอนนี้ไม่มีเงินทองมากมายแต่ข้าจะอยู่ดูแลเจ้าก็ได้นะ
ได้ยังไงกัน เจ้าอุตส่าห์จะได้กลับไปเป็นเซียนนะ แล้วจะอยู่ที่นี่เพราะข้าได้ยังไงกันล่ะ
อุ้ยไม่ต้องสนใจหรอกเป็นเซียนแล้วเป็นยังไงอ่ะแค่ตาเจ้ารักษาไม่หายไม่ต้องห่วงข้าไม่ให้เจ้าใช้ชีวิตคนเดียวหรอกนะหวนจู
เมื่อก่อนพ่อข้าก็เหมือนกับเจ้า
อ๋อ
ขอแค่เชื่อว่าตัวเองถูก ต่อให้ภูเขาขวางตรงหน้าเขาก็จะขุดมันให้ราบ
<laughs> ใช่ผู้ชายดีๆนี่ก็เป็นแบบนี้แหละทั้งนั้นน่ะ <laughs>
จะมีหลายอย่างที่คล้ายพ่อข้ามากจริงๆ
โอ้เอ้ยเสียดายที่ข้าไม่มีลูกสาวดีๆเหมือนอย่างเจ้า
งั้นเอาอย่างนี้นะ
ฮะ
เรามาทำสัญญาจะเป็นพ่อบุญธรรมข้า
ทำสัญญา
ไม่อยากเหรอ
อยากสิเจ้าไม่รังเกียจเซียนที่ไม่เอาไหนคนนี้อย่างข้าหรอกเหรอ
ที่ข้าต้องการคือพ่อที่ห่วงใยข้าไม่ใช่พ่อที่เก่งที่สุดในใต้หล้า
เอาดีๆงั้นทำสัญญากันเลย
เรื่องหวนจูนะข้าผิดเอง ถ้าตอนนั้นข้าได้ความทรงจำมาแล้วก็จากไป คงจะไม่เกิดเรื่องขึ้นอีก
ถ้าเจ้าทำอย่างนั้นได้ลงจริง ก็ไม่ใช่เจ้ากระทิงที่ข้ารักแล้ว
แต่ข้าทำร้ายจิตใจเจ้าและลูกแถมทำให้หวนจูเดือดร้อน
เรื่องมันผ่านไปแล้วนะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ รักษาตาของหวนจูให้หายก่อน
หวนจูเจ้าจะไม่นอนเหรอเนี่ย
ข้านอนไม่หลับก็เลยออกมาเดินเล่น พวกเจ้าคุยกันอยู่เหรองั้นข้าไม่รบกวนนะอ๋อไม่หรอกเราแค่คุยเรื่อยเปื่อยเนี่ย
อ๋อข้าจะไปดูต้าจีก่อนคุยกันไปก่อนนะ
เจ้าตัวคนเดียวจะพักอยู่ที่นี่ได้จริงๆเลยเหรอ ถึงข้าจะมองไม่เห็น ไปเก็บมุกไม่ได้ แต่ว่า ข้าก็ยังช่วยเพื่อนบ้านดูแลลูก ทำกับข้าวหุงข้าวซักเสื้อผ้าข้าอยู่ได้ไม่มีปัญหาแน่ ข้าไม่ได้ห่วงความเป็นอยู่เจ้า แต่ข้าห่วงว่าเจ้าตัวคนเดียวจะเหงาเน่ะ พ่อแม่ข้าตายไปหลายปีแล้ว ข้าเองเคยชินแล้วล่ะ อีกอย่างนะ ข้าว่าวันหน้าพวกท่านคงมาเยี่ยมข้าแน่ พวกเรามาแน่ ข้าคิดว่า เจ้าย้ายไปอยู่ถ้ำเมฆไฟกับพวกเราเถอะนะ ให้พวกเราดูแลเจ้า ไม่ได้หรอก พวกเราเนี่ย ติดค้างเจ้าไว้เยอะ ให้พวกเรา ได้ชดใช้บ้างเถอะ องค์หญิงข้ารู้ว่าท่านเป็นคนดี แต่เรื่องพวกนี้เนี่ยข้าเชื่อว่าไม่มีใครผิดหรอก ไม่ เป็นความผิดของข้าไม่นะจะไม่ผิด เรื่องมันผ่านไปแล้ว เพราะข้าเคยคิดเห็นแก่ตัว และคิดจะไม่ยอมแพ้ แต่ว่าตอนนี้ข้าคิดได้แล้วล่ะ เราต่างก็เป็นผู้หญิง ไม่ควรทำให้ผู้หญิงด้วยกันเจ็บ ข้าไม่อยากทำลายครอบครัวคนอื่น ที่สำคัญ ข้าเชื่อว่า ข้าจะต้องมีความสุข อวยพรให้ข้าได้ไหมล่ะ เจ้าต้องมีความสุขแน่ ต้องมีแน่
โอ้ อังไห้ยี
ขอบใจขอบใจทุกคนนะ
เฮ้ยสมเหรอ ต่อไปเจ้าต้องตั้งใจเรียนอย่าทำให้พ่อแม่กังวลรู้หรือเปล่า
เข้าใจ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
อืม
อังไห้ยี
อังให้ยีอังให้ยีเราไม่อยากให้เจ้าไปเลยนี่เป็นของเล่นที่ข้ารักที่สุดข้ายกให้เจ้านะ
ขอบคุณมากอังไห้ยีนี่ข้าเอาไว้จับกบ พอเห็นมันข้าจะต้องนึกถึงวันที่เราไปจับกบด้วยกันแน่เลย
อืม
ข้าจะจำไว้ ข้าจะไม่ลืม วันที่พวกเราได้อยู่ด้วยกัน ข้าว่าอังไห้ยีต้องร้องไห้แน่พวกเจ้าไม่เชื่อเหรอ พวกเจ้าแกล้งข้าอีกแล้วนะ ใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อ จริงสิ
ฮะ
หวนจูทำไมไม่มาล่ะเนี่ย
พี่หวนจูบอกว่าไม่มาส่งเพราะกลัวจะร้องไห้
นี่ก็สายแล้วองค์หญิงลูกพ่อเราไปกันเถอะ
อืม ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วนะเอาละไปก่อนแล้วนะไปก่อนไปก่อนไปลาก่อนลาก่อน <laughs> ไปก่อนไปก่อนไปไป
โชคดีโชคดีโชคดี
ลาก่อน
ลาก่อนลาก่อน
ลาก่อน
<laughs>
ลาก่อน
โชคดีนะโชคดี
ลาก่อนนะ
โชคดีโชคด
ลาก่อน ลาก่อน
ี โชคดีนะขอให้โชคด
แล้วข้าจะกลับมา ลาก่อน พวกีเจ้าตั้งใจเรียนนะ
หวนจู ข้าอยากมอบมันให้กับเจ้า ข้าอยากจะขอเจ้าแต่งงาน อิจฉาเอียนยางไม่อิจฉาเซียน ข้าอยากอยู่เป็นคู่เอียนยางกับเจ้า อยู่ด้วยกันตลอด ไม่ต้องแยกจากกันอีก
อานิว อานิว แล้วคนอื่นล่ะ
พวกเขาไปกันแล้วล่ะ
แล้วเจ้าล่ะ
ข้าอยากเห็นหน้าเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และอยากมาบอกลาเจ้าด้วย
ตอนนี้เจ้าก็เห็นแล้ว ข้าไม่ได้ต้องการอะไร ข้าหวังแค่ว่า ทุกปีในวันที่เรารู้จักกัน เจ้าจะจำข้าได้ เหมือนกับ ชายเลี้ยงวัวกับหญิงทอผ้า
ข้ารับปากเจ้า และข้าขออวยพรให้เจ้า
ได้เวลาแล้วเหรอ
ใช่ ถึงเวลาแล้ว ถนอมตัวด้วยนะ
อานิว อานิว
ปีศาจมาแล้วปีศาจมาแล้วทุกคนหนีเร็วเร็วเร็วเข้า โอ้ระวังตัวอะไรอ่ะอย่า
เฮ้ย
กลัว
เฮ้ยนั่นน่ะน่ารัก เฮ้ยก็ว่าน่ากลัวนะ
ระวังอย่าเข้ามา อย่า
เฮ้ยน่ากลัวจังเลย
อ้าวโอ้ยอ้างไห้ยี้
ข้าเก่งใช่ไหมล่ะพูดมาเร็วๆข้าอยากฟังจริงๆ
เฮ้ยที่แท้ก็ฝีมือเจ้านี่เองเนี่ย
นั่นน่ะสิ ผ่านมาหลายปีเจ้ายังซนเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ใช่
ดูสิพอเขากลับมาก็แกล้งพวกเราเลย
นั่นน่ะสิพวกเจ้าลืมแล้วเหรอวันที่ข้าไปพวกเจ้าก็แกล้งข้า ได้งั้นเรามาไล่ปีศาจกัน
ดีดีดี
เฮ้ยอย่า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  นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย กลัวอุ้ยโอ๊ย ปล่อยข้าไปเถอะ
นี่เจ้าหาเรื่องเองนี่นา
ข้าขอโทษพวกเจ้าก็ได้อะ
ฮะ
ว้าว
นี่มัน
ด้วยบัญชาพระโพธิสัตว์ทรงประทานเงินทองให้พระองค์ทรงทราบว่าชาวบ้านสร้างสมความดีจึงให้ไว้เป็นกำลังใจนี่รับไปเลย